สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนหน้าตาดีท่านผู้ชมเนาะ นี่คือลายเส้นสำนักสงฆ์อำไพวัลย์ท่านผู้ชม เราจะมาวิเคราะห์ตัวเลขกันแบบละเอียดอย่างเร็วๆท่านผู้ชมเนาะ ด้านบนก็จะเป็นเลขหนึ่งสองศูนย์ท่านผู้ชม ด้านล่างก็จะเป็นเลขห้าหนึ่งเก้าท่านผู้ชมเนาะ ส่วนล่างสุดนะท่านผู้ชมก็จะเป็นเลขสองเก้าแปดท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวทางแอดมินจะคัดแยกตัวเลขออกมาให้ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมเนาะ ด้านบนก็จะเป็นหนึ่งสองศูนย์ ก็ตัดตัวซื้อก็จะเป็นหนึ่งสองสองหนึ่งสองศูนย์ศูนย์สองนะท่านผู้ชม ส่วนด้านล่างนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นห้าเก้าเก้าห้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะท่านผู้ชม ถัดลงมาก็จะเป็นสองเก้าเก้าสองเก้าแปดแปดเก้าสองแปดแปดสองนะท่านผู้ชม อย่าลืมเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะคุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม ตัวเลขลายเส้นสำนักสงฆ์อำไพวัลย์นะท่านผู้ชมเนาะด้านบนก็จะเป็นเลขหนึ่งสองศูนย์นะท่านผู้ชม ตัดตัวเลขซื้อก็จะเป็นหนึ่งสองสองหนึ่งสองศูนย์ศูนย์สองนะท่านผู้ชม ด้านล่างก็จะเป็นเลขห้าเก้าเก้าห้านะท่านผู้ชมเนาะรวมทั้งเลขหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งนะท่านผู้ชม ด้านล่างสุดนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นเลขสองเก้าแปดนะท่านผู้ชมเนาะตัดตัวเลขออกมาก็จะเป็นสองเก้าเก้าสอง เก้าแปดแปดเก้าสองแปดแปดสองนะท่านผู้ชม อย่าลืมเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเรามาทวนตัวเลขกันอีกรอบนึงนะท่านผู้ชม ด้านบนเป็นหนึ่งสองศูนย์นะท่านผู้ชมเนาะตัดตัวเลขซื้อจะเป็นหนึ่งสองสองหนึ่งสองศูนย์ศูนย์สอง ถัดลงมาก็จะเป็นห้าเก้าเก้าห้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะท่านผู้ชมส่วนด้านล่างสุดก็จะเป็นเลขสองเก้าเก้าสองเก้าแปดแปดเก้ารวมทั้งสองแปดแปดสองนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนหน้าตาดีสำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบาย